สวัสดีค่ะ ร้านชลิตาการค้า จังหวัดชัยนาทนะคะ วันนี้ทางร้านจะมารีวิวสินค้าของทางร้านว่ามีสินค้าอะไรบ้าง จำหน่ายสินค้าหลากหลายชนิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันดับแรกเลยก็จะมี ถ้าลูกค้าสนใจสินค้านะคะ ติดต่อมาได้เลย ที่นี่เลยค่ะ ตามนี้เลยแคปรูปไว้ได้เลย เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า เก้า หก สาม ไอ ดี ไลน์ ชลิตา ศูนย์ แปด เก้า เฟซบุ๊ก ชลิตาแหเปปีกส่งนะคะ มีทั้งแหเอ็น แหด้าย อวนลากปลา อวนล้อมปลา คอนโดดักปลา เดี๋ยวเรามาดูที่คอนโดดักปลากันก่อน คอนโดดักปลานะคะ จะมีสองขนาด จะมีทรงต่ำสูง หกสิบห้า เซน แล้วก็ทรงสูงสูง เก้าสิบ เซน รูปตัว ยู ทรงต่ำจะเป็นครึ่งวงกลมนะคะ ถ้าเกิดเป็นทรงต่ำครึ่งวงกลมตัวนี้จะอยู่ที่ราคาโค้งละ สี่สิบ บาท ตัวนี้ก็ห้าโค้ง ตัวนี้จะมีค่าส่งนะคะ ลืมบอกค่าส่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท อย่างห้าโค้งเนี่ย โค้งละ สี่สิบ บาท อ่า สี่ ห้า ยี่สิบ ก็คือ สองร้อย ค่าส่งอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เท่ากับตัวละ สามร้อยยี่สิบ บาท นี่ค่ะ ตัวนี้ห้าโค้ง ขนาดตาสามเซน สามเซนก็ประมาณนิ้วโป้รัดนะคะ พวกที่ใช้แห ใช้เครื่องมืออุปกรณ์หาปลาตัวนี้เขาจะรู้กัน อ่า สามเซน ความยาวค่ะ ห้าโค้ง ตัวนี้ดึงออกมาแล้วก็จะได้ความยาว หนึ่งเมตรห้าสิบ เมตรห้าสิบ ถ้าเกิดราคารวมส่งของตัวนี้จะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ บาท อ่ะ ต่อไปมาดูตัวสูงค่ะ รูปตัว ยู สูง เก้าสิบ เซน ตัวนี้โค้งละ สี่สิบห้า บาท จะมีขนาด ห้าโค้ง สิบ โค้ง สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็ สามสิบ โค้งนะคะ ยาวสุด อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดตา สามเซนเหมือนกัน นี่ค่ะ ขนาดตา สามเซน ห้าโค้งจะยาว หนึ่งเมตรห้าสิบ ราคาโค้งละ สี่สิบห้า รวมถ้าเกิดเป็นราคารวมส่ง อ่ะ เดี๋ยวคุยราคารวมส่งเลยดีกว่า ค่าส่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ ห้าโค้งจะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้า บาท สิบโค้ง ห้าร้อยเจ็ดสิบ ความยาว สามเมตร สิบห้าโค้ง เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท ความยาว สี่เมตรห้าสิบ ยี่สิบโค้ง หนึ่งพันยี่สิบ บาท ความยาว หก เมตร แล้วก็ใหญ่สุดเลยก็จะเป็น สามสิบ โค้ง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ยาว เก้า เมตร ราคาที่กล่าวไปนี่นะคะ จะเป็นราคาที่รวมส่งเรียบร้อย เก็บเงินปลายทางราคานี้เลย ไม่มีบวกเพิ่ม สำหรับคอนโดดักปลานะคะ ต่อไปแหค่ะ ทางร้านก็จำหน่ายแหหลากหลายชนิดนะคะ มีทั้งแหด้าย ทอโรงงาน แหด้ายเย็บมือ แหเอ็น เดี๋ยวมาดูกันค่ะ แต่ละชนิด เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย ถูกที่สุดของร้าน จะเป็นแหด้ายทอโรงงานตัวถูกนะคะ สำหรับแหด้ายทอโรงงานตัวถูกก็จะมีตั้งแต่ตาสองเซนถึงสี่เซน แล้วก็มีขนาดความลึก หกศอกถึงสิบศอก ตัวนี้ถูกที่สุดตัวนี้สองเซนหกศอก ราคาหกร้อยห้าสิบบาท รวมส่งเก็บเงินปลายทาง ตัวนี้ก็คุณภาพตามราคานะคะ ไม่ค่อยบานเท่าไหร่ แต่ก็แบบ เด็กหัดวานหัดทอด หรือไปทอดลูกปลาเล็กๆ เขาก็ใช้กันนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะไม่ได้ผนึกสี่เสาเป็นแหด้ายทอโรงงานตัวถูก หกศอกหกร้อยห้าสิบ เจ็ดศอกเจ็ดร้อยห้าสิบ แปดศอกแปดร้อย เก้าศอกเก้าร้อย สิบศอกหนึ่งพันบาทรวมส่ง สำหรับแหด้ายทอโรงงานตัวถูก ต่อไปตัวนี้จะมีแหด้ายทอโรงงานเกรด เอ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแหคุณภาพบานดี เป็นสินค้าขายดีลูกค้านิยมใช้กัน จะเป็นแหสี่เสาค่ะ เย็บผนึกข้างสี่ข้าง ตัวนี้เป็นรอยผนึกนะคะ มีขนาดตั้งแต่เซนครึ่ง ถึงห้าเซน วันนี้เอาสองเซนมาให้ดู ตัวนี้จะเป็นสองเซนหกศอกราคาเก้าร้อยแปดสิบบาท ตัวนี้ลูกค้าบอกบานดีนะคะ วานดีๆ บานแบบแหเย็บมือเลย แต่ไม่ใช่แหเย็บมือเป็นแหทอโรงงาน อ่า ผืนนี้จะเป็นตาสองเซนหกศอก เก้าร้อยแปดสิบบาทรวมส่ง มีตั้งแต่เซนครึ่ง ถึงห้าเซนนะคะ สนใจขนาดไหนก็ทักมาหาทางร้านได้ อันนี้เรายกตัวอย่างเพราะแหเรามีเยอะ เราจะไม่กล่าวหมด ต่อไปเป็นแหเย็บมือค่ะ อันนี้แหเย็บมือช่วงแถว แหชาวบ้านเย็บ เย็บทิ้งช่วงตาเว้นตา ตัวนี้บานดีค่ะ เป็นด้ายเบอร์หก มีตั้งแต่สามเซนถึงหกเซน ตัวนี้จะเป็นขนาดหกเซน เดี๋ยวให้ดูตาก่อน นี่ค่ะ แหด้ายเบอร์หก หกเซน เก้าศอก หนึ่งพันสามร้อยบาท แหชาวบ้านเย็บ เย็บทิ้งช่วงตาเว้นตา คนใช้แหเป็นจะรู้นะคะ ตัวนี้ บานดีแหช่วงแถวไม่มีอะไรบานกว่าแหช่วงแถวและนี่ตาช่วงค่ะ ตาช่วง อันนี้เพลาค่ะ สำหรับเพลาของทางร้านไม่ต้องห่วงนะคะ เพลาลึกค่ะ ทางร้านจะขายแต่แหเพลาลึก ต่อไปเอ็นเกลียวนะคะ เอ็นเกลียวก็จะมีสองสี จะมีสีเขียวกับสีเทาดำ มีตั้งแต่ขนาดตาเซนครึ่ง ถึงสิบสองเซน ความลึกก็ มีแปดศอกถึงสิบสองศอก แต่ถ้าเป็นแหตาห่างก็จะมีตั้งแต่สิบศอกถึงสิบสองศอก แหถี่มีตั้งแต่แปดศอก ตัวนี้นะคะเป็นขนาดตาเซนครึ่ง ถี่ที่สุดแล้วค่ะเซนครึ่งสี่เมตรก็คือแปดศอก เอ็นเบอร์ยี่สิบห้า เอ็นเกลียว เหนียวนุ่มนะคะ เอ็นตัวนี้เนื้อนุ่ม เนื้อนุ่มเหมือนด้าย นี่ค่ะ จมไวทันปลา เป็นแหที่ขายดีเลยค่ะ ลูกค้านิยมใช้กัน อันนี้ให้ดูขนาดตาเซนครึ่งนะคะ มีตั้งแต่เซนครึ่งถึงสิบสองเซน สนใจไซส์ไหนก็ทักเข้ามาได้นะคะ ระหว่างสีเขียวกับสีดำนะคะ จะเป็นแหที่เหมือนกันใช้เอ็นเบอร์เดียวกันแตกต่างกันแค่สี แล้วแต่ลูกค้าชอบสีไหนก็ทักเข้ามา ตัวนี้จะเป็นสามเซนค่ะ ยกตัวอย่างให้ดู อันนี้สามเซนสิบศอก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท เมื่อกี้ลืมบอกค่ะ เซนครึ่งแปดศอก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาท รวมส่งเก็บเงินปลายทาง ตัวนี้สามเซนสิบศอกค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท เอ็นเบอร์ยี่สิบห้า ขนาดตาสามเซน ถ้าสามเซนครึ่งถึงห้าเซนก็เอ็นเบอร์สามสิบ หกเซนเจ็ดเซนเอ็นเบอร์สี่สิบ แปดเซนสิบเซนเอ็นเบอร์ห้าสิบ แล้วก็สิบสองเซนจะเป็นเอ็นเบอร์หกสิบ มีหลายขนาดนะคะ เพลาลึก บานดีจมไว สินค้าขายดีค่ะ แล้วก็เอ็นปอนค่ะ เอ็นปอนนี่บางคนก็เรียกว่าเอ็นตัน เอ็นเส้นเดียว ตัวนี้มีขายมานานแล้วค่ะ บางพื้นที่ก็ยังใช้อยู่ ขายดีทั้งคู่แล้วแต่คนชอบ อันนี้ขึ้นอยู่กับคนชอบนะคะ เอ็นปอนจะมี สีฟ้า กับสีขาว ถ้าสีขาวนี่จะเป็นเอ็นเบอร์หกสิบ ทำเฉพาะแหตาห่าง สีฟ้าจะมีตั้งแต่แหถี่นะคะ จะมีตั้งแต่เซนครึ่ง อ่า ถึงแปดเซนที่เป็นสีฟ้า ตัวนี้นะคะ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยสามเซนสิบศอก สามเซนสิบศอก แหก้านผนึกสี่เสาค่ะ เอ็นเกลียวก็แหก้านผนึกสี่เสา ตัวนี้เอ็นปอนราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทาง ตัวนี้นะคะจะเป็นแหสี่เสาเย็บผนึกข้างสี่ข้าง เป็นแนวตรงลงมา นี่ค่ะ จมไวดีนะคะ แล้วก็เวลา ปลดปลาก็ปลดง่ายตัวนี้ ทั้งสองชนิดจมไวทั้งคู่ เอ็นเกลียวก็ผนึกสี่เสาเหมือนกัน เมื่อกี้ทางร้านลืมให้ดู ย้อนนิดนึง แต่ให้ดู รอยผนึก มีลูกค้าบางคนเคยถาม ว่าผนึกยังไง แต่สักครู่นะคะ พอดีอีกมือจับ กล้อง <laughs> นี่ค่ะ มีรอยผนึกนะคะ แหก้านแหสี่เสาค่ะ ทางร้านเราขายแต่แหก้านสี่เสานะคะ ช่วงบัวไม่มีไม่ได้ขาย แล้วก็มาที่เอ็นปอนเหมือนเดิมค่ะ เอ็นปอนอันนี้จะเป็นเอ็นเบอร์หกสิบนะคะ สีขาว เส้นเอ็นใหญ่มาก เวลาลูกค้าที่เอาไปหว่านปลาบ่อจะนิยมใช้กันนะคะ เส้นใหญ่จมไวทันปลา อันนี้เนื้อจะแข็งกว่าเอ็นเกลียวหน่อยนึง เนี่ยค่ะ เพราะว่าเป็นเอ็นตัน เอ็นเส้นเดียว ถ้าตัวนี้ สิบเซนสิบศอก อยู่ที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทาง ขนาด สิบ เซนมีตั้งแต่ สิบ ศอก สิบเอ็ด ศอก สิบสอง ศอกนะคะ ลูกค้าท่านใดแหได้แหเอ็นตัวไหนหรือคอนโดดักปลากระทักมาได้ ที่ร้านชลิตาการค้า ต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นอวนลากปลากับ อวนกักปลา ให้ดูก่อน สำหรับอวนลากนะคะ จะมีเพลา ถ้าเกิดอวนกักจะไม่มีเพลา อวนลากก็มีตั้งแต่สองเซนครึ่งถึงหกเซน อันนี้เพลาค่ะ เพลาลึกเก้าสิบเซน ความยาวสิบแปดเมตร ความยาวจะเท่ากันทุกขนาดนะคะ ถ้าอันนี้จะเป็นตาสามเซนครึ่ง นี่ยกตัวอย่างให้ดู ตัวนี้สามเซนครึ่งค่ะ ได้เบอร์หก นิ้วโป้งหลวมๆ ความยาวสิบแปดเมตร ความลึกเจ็ดศอก เจ็ดศอกนี่ขึ้นเพลาแล้วก็จะเหลือห้าศอกรวมเพลานะคะ เพราะอยู่ที่เพลาเก้าสิบก็ตีเป็นสองศอกไปเลย ราคาหนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม ส่วนอันนี้อวนกักค่ะ ก็จะมีสีขาว สีแดง สีดำตามที่บอก อันนี้สีดำค่ะ ได้เบอร์หกเหมือนกัน ตัวนี้สีขาวได้เบอร์หก ก็จะมีตาสามเซนกับสี่เซน อันนี้สามเซน สามเซนจะยาวสิบสามเมตร สี่เซนยาวสิบห้าเมตร อันนี้ขนาดสี่เซนค่ะ ถ้าเป็นความลึกแปดศอก หนึ่งพันบาท ความลึกเจ็ดศอก เก้าร้อยห้าสิบ รวมส่งเก็บเงินปลายทาง อันนี้ให้ดูค่ะ อันนี้อวนกัก จะติดแต่ลูกนะคะ ไม่มีเพลา อวนจะมีอวนลากกับอวนกัก นี่ค่ะ ตัวนี้แปดศอก นี่แหละค่ะสินเป็นสินค้าจากร้านชลิตาการค้านะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจตัวไหนก็ทักมาได้ ที่เบอร์โทร แฟนเพจ เฟซบุ๊ก ตามที่แจ้งไปเลย แต่ใต้คลิปนี้นะคะ จะมีลิงก์ทางร้านจะลงลิงก์ไว้ ให้ลูกค้ากดเข้าไปได้เลย คลิกสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ